<laughs> นู่น ไปอีกแล้วปลาใหญ่ ใหญ่มาก จะรอดไหม <laughs> อยู่ใกล้น้ำเหลือเกิน กาดำมาแล้ว กาดำมาแล้ว ตัวใหญ่ อยู่กลางน้ำแล้วค่ะ ใหญ่มากเลย <laughs> รู้ว่ากบอยู่ตรงนี้ เรียงหน้ากันเข้ามาเลยค่ะ แต่ถ้าคุณยายเดินหนี ไม่รู้อะไรจะมา ทีเนี้ย กาก็จะมา แล้วถ้าเขากระโดดลงไป <laughs> ปลาใหญ่ก็จะมา ถ้าวันไหนน้ำไม่ขึ้นก็ดี แต่วันนี้น้ำขึ้น ขนาดปลาหมอยังไม่รอดเลย ปลาหมอตามฝั่ง รอดยากค่ะวันนี้ ตอนเย็นๆเขาจะขึ้นมาเยอะเลยแหละปลา ถ้าน้ำขึ้นแบบนี้ แอบดีๆ <laughs> กาดำมา ปลาหมอตัวเล็กๆนะ ก็ฉลาดแอบตามรากไม้ เพราะว่าปลาตัวใหญ่เข้าไม่ได้ นั่นๆปลาหมอก็วิ่งหนี <laughs> กระโดดหนี เฮ้ย นี่วันนี้ ริมบึง บรรยากาศแบบ ไล่กันนะคะ ปลาใหญ่ไล่เขา เสียงดิ้น เสียงดิ้นแล้วก็ เนี่ยพวกนี้ก็แอบ เนี่ย สองเนี่ย สองนี้ก็อยู่ตรงนี้ ริมเลย ริมฝั่งเลยค่ะ นั่น <laughs> มาใกล้เรื่อยๆ ได้กลิ่น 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 มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ปลาหมอตัวเล็กนี่ นี่ปลาหมอตัวเล็กก็ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมนะ นะ ขึ้นมาหลบ <laughs> วันนี้ ปลาตัวเล็ก ขึ้นมาหลบแบบดีเลย ตามรากไม้ ไม่ใช่ปลาหมอ ตามฝั่ง โอ้นู่น ตามปลาตัวเล็กไม่ทัน เขาคิดว่าเขาปลอดภัย แต่ว่ากาดำมากับนกคอยาวมา เอาไป จะไปไหน อ่ะเข้าไปอีกเลื่อนเข้าไปอีก เลื่อนเข้าไปอีก เข้าไปเข้าไป เออ ฉลาด โอ้ ได้ที่ดีแล้วนะ เขาคิดว่าเขาปลอดภัย <laughs> อยู่นั่นแหละ อุ้ยฟังเสียงทางนี้ ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือลงไปแล้วนี่เอารอดขึ้นมาค่ะ รอดขึ้นมา อ๋อรอดรอด รอดขึ้นมาไอ้ตัวนี้ล่ะ โอ้ใหญ่มาก ไล่เขา ไล่กบขึ้น มาฝั่ง เต็มโอ้ น้ำขึ้นน้ำขึ้นค่ะ 5 ตัวเหลือ4แล้วเหลือ4 ตัว <laughs> โอ้ยลมแรงมากค่ะ โอ้ยขึ้นฝั่ง จะขึ้นฝั่ง นู่น ตัว นู่นใหญ่เลยค่ะ นู่นนู่นนู่น นี่ตั้งหน้ามาตรงนี้เลย <laughs> เตรียมท่าเลยค่ะ อู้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 อุ้ยคู่ใหญ่คู่ใหญ่นู่นนู่นนู่น โอ้ คู่ใหญ่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย กาดำไม่กล้ามา เพราะคุณยายอยู่ตรงนี้ มีแต่ปลาใหญ่ โอ้ โอ้ มาเยอะเลยอ่ะ โอ้ นี่ทั้งปลาเล็กทั้งกบ รอดยากค่ะ น้ำขึ้น ปลาใหญ่ออกอาละวาด <laughs> ปลาใหญ่ เดี๋ยวก็ขึ้นมา ตอนนี้กำลังหากินตามฝั่ง เจออะไรเขาจับหมด เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาแบบเยอะๆ รอดูว่าเขาจะรอดไหม สองตัวขึ้นฝั่งไปแล้ว สองตัวไปแล้วค่ะ คงดูอาการว่าพวกที่ลงไปในน้ำ <laughs> อยู่ไม่ได้สักตัว โอ้โห เสียงดิ้น ปลาเล็ก วันนี้นะคะ กินกบ โอ้ ปลาใหญ่ตัวนี้ คอยวนเปี้ยนอยู่ใกล้กบ ลมแรงแรงค่ะ น้ำขึ้น ลมแรง กบก็ขึ้นมา ปลาใหญ่ก็ไล่ โอ้ ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ไล่เลยวันนี้ เพราะว่าน้ำขึ้นค่ะ รู้สึกว่าเสียงปลาจะดิ้นอยู่ทุกที่เลยมองไปอ่ะ ตามฝั่งนะคะ เห็นแต่ก้นตัวนี้ เอาให้รอดเถอะ ตรงนั้นแหละ ปลาใหญ่ จะขึ้นมาแล้ว อ๋อ ลมลม ลมลม โอ้ ตัวใหญ่ดิ้นแรงมากค่ะ อือหือ อือหือ เข้าตามฝั่งค่ะ โอ้ อือหือ
ครับคุณดูครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ยัง ไม่ได้ เดี๋ยวผมก็ลงแล้วครับผม เดี๋ยวได้เข้าไปรับชมครับผม
ดูปลาหมอค่ะ กระโดดขึ้นมาโดนปลาตัวใหญ่ไล่ ดูดูดู เราจะช่วยเขาลง ช่วยเขาลงก็จะเป็นเหยื่อไอ้ตัวที่อยู่ดักอยู่นะคะ โอ้ยกระโดดขึ้นมา จะทำยังไงดี เฉียดลงไปก็จะโดนตัวนั้นไล่ ว่าอยู่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มา ได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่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 นั่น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  โอ้โห โอ้โหลงไปแล้วปลาหมอจะเหลือไหมล่ะ โอ้ อือหือ ดิ้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่ตรงนี้ ที่ไหนได้ตัวใหญ่มาไล่ไปแล้วขนาดนั้น นั่นโอ้ โอ้ เขาล่าตัวเล็ก อ๋อเห็นกับตาเนาะ บางทีเราก็ช้ากล้องไม่ทันนะ หมุนไม่ทันค่ะ โอ้ เนี่ย ถ้าแบบนี้เนี่ย บอบช้ำมาแล้วเนี่ย นี่ก็จะไม่รอดค่ะนี่ปลาหมอเนี่ย โอ้ย ตัวใหญ่มาเจอก็เสร็จ บางทีก็จะเป็นกา กาดำมาจิกเอา ตามฝั่งค่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยค่ะนี่ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ปลาดำเขาเป็นทิ้วเลยค่ะ ไม่เหลือหรอกตัวเล็กตามฝั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ไปแล้ว ได้ไปจริงๆปลาหมอไม่เหลือ ไวมากค่ะ โอ้โห ไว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  ไวมากเลย ใหญ่ขนาดนี้เนาะเป็นอาหารก็ไม่เหลือ ไปดูตามไปดูอีก ปลาหมอนะคะนั่น ปลาหมอตัวนั้นนะกำลังจะหงายท้อง ดูว่าปลาตัวใหญ่จะมาไหม กระโดดขึ้นมาอีกแล้วค่ะเนี่ยปลาหมอ กระโดดขึ้นมาอีกแล้ว กระโดดหนีปลาใหญ่ โอ้นก นู่น เห็นไหมคะหลบปลาใหญ่ปลาหมอทั้งนั้น เขาก็ฉลาดลบลบเฮ้ย โอ้โห เขาก็ฉลาดหลบอยู่ค่ะ ปลาตัวใหญ่มาดักอยู่ตรงนี้ โอ้ เห็นไหมผุบโผล่ ใต้รากไม้นั่นค่ะ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละอ๋อมาแล้วมาแล้วปลาหมอมามามานี่นี่นี่นานน่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยไปแล้ว โอ้ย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  โอ้โหไหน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 นี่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  โอ้ย ดูเขาขึ้นมาหลบอีกแล้วจะรอดไหมคอยดูปลาตัวนี้ ต่อไปค่ะ โอ้ เขาก็อุตส่าห์ปีนขึ้นมานะคะปีนหนีปลามา นี่ปีนหนีปลาตัวใหญ่ขึ้นมา ดูนะ เป็นไงตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้ฟังเสียง กุ๊บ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  เขาเอาปลาเล็กทั้งนั้นเลยค่ะ ตัวนี้ไหวไหมตัวนี้ไปไหน ไปแล้วถอยแล้วค่ะโอ้นี่นี่นี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ถอย ยังไม่ถอยยังไม่ถอย ยังผุบผุบโผล่โผล่อยู่ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึง เก็บภาพปลาภาพนกค่ะ ธรรมชาติที่บึงวันนี้ลมค่ะ ลม ลม ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่าน ฝากกดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ